นายศรัณย์วุฒิ สรัญเกตุ หัวหน้าพรรคเพื่อชาติ สสอุตรดิตถ์เขตสอง พร้อมด้วยตัวแทนชาวบ้านตำบลท่าแฝก อำเภอน้ำปาด และตัวแทนชาวบ้านจากตำบลนางพญา อำเภอท่าปา จังหวัดอุตรดิตถ์ เข้าพบนายนิสิตจันทร์สมวงศ์ อธิบดีกรมที่ดิน เพื่อติดตามความคืบหน้าเรื่องที่ดินทำกินของชาวบ้านทั้งสองตำบล ที่ชาวบ้านยอมเสียสละที่ดินอยู่อาศัย และที่ดินทำกินอันอุดมสมบูรณ์ของตน เพื่อการสร้างเขื่อนสิริกิติ์เมื่อปีพ.ศ. สองห้าหนึ่งสาม สำหรับผลิตกระแสไฟฟ้าให้คนไทยทั้งประเทศ ยอมอพยพโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ตามที่รัฐบาลจัดสรรให้ใหม่ ใกล้กับแปลงที่ดินของชาวบ้านอาศัยอยู่ก่อนนานหลายปีแล้ว ต่อมารัฐบาลได้ออกประกาศพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าจลิม อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ทับซ้อนที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินของชาวบ้านทั้งสองตำบล ส่งผลทำให้ได้รับความเดือดร้อน ไม่มีที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย รวมทั้งไม่สามารถขอออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินได้ ทั้งที่ชาวบ้านบางรายได้อาศัยอยู่ในพื้นที่ก่อนการบังคับใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน พ.ศ. สองสี่เก้าเจ็ด และก่อนมีประกาศให้เป็นพื้นที่ป่าสงวน และยังถูกเจ้าหน้าที่รัฐไล่จับดำเนินคดีในข้อหาบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ สร้างความเดือดร้อนเพิ่มมากขึ้น ตัวแทนชาวบ้านรวมตัวกันเดินทางมาพร้อมกับนายศรัณย์วุฒิหัวหน้าพรรคเพื่อชาติ เพื่อรับฟังคำชี้แจงถึงความคืบหน้าในเรื่องของเอกสารสิทธิที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย ซึ่งชาวบ้านต้องการขอเป็นโฉนดที่ดิน และเมื่อรัฐบาลมีนโยบายในการจัดสรรที่ดินทำกินให้ชุมชนของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ หรือคทช.ในเบื้องต้น ชาวบ้านขอรับการจัดสรรที่ดินตามที่รัฐบาลจัดให้ โดยขอให้กรมที่ดินดำเนินการออกสมุดหรือหนังสือประจำตัวให้กับชาวบ้านที่ได้รับคัดเลือก พื้นที่ตำบลท่าแฝกจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสิบห้า ไร่ ตำบลขุนฝาง ตำบลนางพญา ตำบลน้ำหมัน และตำบลผาเลือด กรมป่าไม้ได้อนุญาตให้ชาวบ้านเข้าทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยอีกจำนวน แปดพันหกร้อยแปดสิบแปด ไร่ ซึ่งยังไม่ได้รับมอบสมุดประจำตัว และขอในเรื่องที่อยู่อาศัยด้วย พอรัฐบาลให้แต่ที่ดินทำกิน แต่ไม่ได้ให้ที่อยู่อาศัย จึงขอให้จัดส่งเจ้าหน้าที่ออกสำรวจเพิ่มเติม พร้อมให้มีการสำรวจรายชื่อชาวบ้านที่ตกหล่นด้วยเช่นกัน นายนิสิต จันทร์สมวงศ์อธิบดีกรมที่ดินกล่าวว่าทางกรมที่ดินรับทราบปัญหาดังกล่าวถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่มานานเป็นเดือนแล้วจึงรับเรื่องเอาไว้ โครงการคทช.เป็นนโยบายของรัฐบาลจัดให้ประชาชนได้รับสิทธิประโยชน์โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้านที่ดิน ถ้าเป็นป่าสงวนแห่งชาติป่าอุทยานหรือป่าไม้ถาวร กรมพัฒนาที่ดินก็ต้องการออกมา รวมถึงที่ดินสาธารณะก็ต้องการออกมาเพื่อเอาที่ดินเหล่านี้มาแปลงให้กับประชาชนตามกฎหมายที่มีอยู่ ให้ประชาชนครอบครองและใช้ที่ดินได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ครั้งละห้าปี ในรูปของสหกรณ์เป็นที่ดินแปลงรวมประชาชนจะได้มีความมั่นใจว่าการจัดที่ดินดังกล่าวจะได้อยู่อาศัย โดยนำเอาคนดั้งเดิมที่เคยอยู่มาก่อน ได้มีสิทธิ์ในที่ดิน ด้วยการมอบให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดดูแล ในส่วนของจังหวัดอุตรดิตถ์นายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์จะเป็นผู้ดูแล หากประชาชนมีเอกสารที่จะแสดงว่าอยู่ในสมัยเก่าก่อน เพื่อการพิสูจน์สิทธิ์ขอออกโฉนด ทางกรมที่ดินก็ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสสามารถดำเนินการได้ โดยจะดำเนินการสำรวจออกโฉนดที่ดินให้กับชาวบ้านในพื้นที่ จากนั้นนายศรัณย์วุฒิพร้อมตัวแทนชาวบ้านเดินทางไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อเข้าพบนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรณีชาวบ้านตำบลท่าแฝกอำเภอน้ำปาดและชาวบ้านตำบลนางพญาอำเภอท่าป่า ได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับที่ดินทำกินและที่ดินอยู่อาศัย ถูกป่าสงวนแห่งชาติประกาศทับที่ดินของชาวบ้าน และการสำรวจที่ดินเพื่อออกคทช.หลายรายตกหล่นจากการสำรวจรวมถึงการเข้าไปในเขตพื้นที่ป่าเพื่อหาของป่ามาดำรงชีวิตประจำวันแต่ถูกเจ้าที่จับกุม สิ่งที่สำคัญเรื่องของการเรียกร้องสิทธิที่ดินทำกินและอยู่อาศัยของชาวบ้าน ก่อนถูกประกาศทับที่ดินในภายหลัง อยากให้ทางกระทรวงดำเนินการให้ความเป็นธรรมกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ก่อนแล้ว ได้มีโฉนดเป็นของตัวเอง นายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวว่า เรื่องที่ดินทำกินและอยู่อาศัยที่ชาวบ้านอยู่ก่อนมีการประกาศเป็นป่าสงวนแห่งชาติสามารถตรวจสอบสิทธิ์คืนให้กับชาวบ้านได้ โดยการสำรวจทางภาพถ่ายดาวเทียมและทางกายภาพวิทยาศาสตร์ ดูหลักฐานการเข้าทำกินก่อนประกาศเขตป่า รวมถึงเอกสารสคหนึ่ง ทั้งนี้ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีคณะกรรมการในการดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้ให้กับชาวบ้าน แต่ทางรัฐบาลก็ได้ดำเนินการออกหนังสือคทช.ให้กับชาวบ้าน เพื่อรับรองการเข้าทำกินและอยู่อาศัยในเบื้องต้นก่อน เพื่อมีสิทธิ์ในการอยู่อย่างไร้ปัญหา แต่ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ ซึ่งนายศรัณย์วุฒิได้เข้ามาเร่งรัดเพื่อขอให้ช่วยเหลือและแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านในเรื่องนี้มาตลอดเกือบสองปี โดยในวันที่ สี่ เมษายนนี้ ตนพร้อมคณะเจ้าหน้าที่จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จะลงพื้นที่ไปดูแลปัญหาของชาวบ้านในพื้นที่โดยตรง นายจตุพรยังได้พูดถึงเรื่องการทำแนวกันไฟให้กับชาวบ้านในพื้นที่ตำบลนางพญา ได้กำชับเจ้าหน้าที่ป่าไม้และเจ้าหน้าที่อุทยานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการในเรื่องนี้ โดยอาศัยความร่วมมือจากชาวบ้านในพื้นที่ ช่วยดูแลรักษาป่าให้คงอยู่ตลอดไป ป่าอยู่ได้คนอยู่ได้ เน้นคนอยู่ร่วมกับป่า สำหรับรายชื่อชาวบ้านที่ตกหล่นจากการสำรวจคทช.จะเร่งดำเนินการให้ทันที และได้มอบอำนาจให้นายมรกตอินทรผู้ ผู้อำนวยการส่วนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบโดยตรงในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ หากมีประชาชนได้รับความเดือดร้อน ก็ขอให้รับเรื่องความเดือดร้อนไปแก้ไขปัญหา ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณนาคาพระเลิศลำผู้สื่อข่าวจังหวัดอุตร